สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวันนี้ของเรานะครับเป็นคลิปที่อยู่ในรายการใหม่แกะกล่องนะครับก็คือรายการที่ชื่อว่า Monday Tips นั่นเองนะครับเป็นรายการที่กัสเนี่ยจะเอาเทคนิคในการแต่งหน้าต่างๆนะครับมาแชร์เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตในการแต่งหน้าที่ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับเพราะฉะนั้นกัสก็จะเอาเทคนิคในการลงรองพื้นนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เร็วที่สุดมาฝากทุกคนกันด้วยนะครับซึ่งบอกก่อนว่าเทคนิคในคลิปนี้เนี่ยเหมาะกับคนอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันนะครับคนกลุ่มแรกเลยเนี่ยก็คือคนกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่หัดแต่งเนาะเพราะว่าคนที่เป็นมือใหม่หัดแต่งเนี่ยมักจะประสบปัญหาในเรื่องของการลงรองพื้นกัน มักจะแบบลงไม่เป็นบ้าง ไม่รู้จะใช้อะไรลงบ้าง ใช้ฟองน้ำใช้มือหรือว่าใช้แปรงดีหรือว่าแบบจะลงยังไงให้มันเกลี่ยเท่ากันทั้งหน้าดีอะไรยังไงดีอะไรเงี้ยคนกลุ่มนี้เหมาะกับเทคนิคนี้มากๆนะครับตั้งใจฟังเลยนะฮะแล้วก็คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็เหมาะมากๆเช่นเดียวกันก็คือคนกลุ่มที่อาจจะต้องใช้เวลาน้อยคือมีเวลาน้อยในการแต่งหน้าอะไรเงี้ยอาจจะแบบตื่นเช้าต้องรีบไปทำงาน แต่ก็ยังอยากแต่งหน้าอยู่จะทำยังไงดีอะไรเงี้ยคนกลุ่มนี้ก็เหมาะมากๆนะครับอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่าอยากรู้แล้วว่าจะทำยังไงใจสั่นใจจดใจจ่อใช่ปะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะเนาะก็สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะมีเลยนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นรองพื้นนั่นเองนะครับซึ่งรองพื้นในวันนี้ที่การใช้นะครับบอกเอาไว้ก่อนเลยเผื่อถามนะฮะก็อันนี้ก็ใช้เป็น Clé de Peau Beauté นะครับ Radiant Cream Foundation เป็นรุ่นใหม่ของเขานะครับวิธีการนะครับก็คือว่าให้คุณนะครับเทรองพื้นหรือว่ากดหรือปั๊มหรือบีบรองพื้นอะไรของคุณเนี่ยนะครับใส่ฝ่ามือของคุณประมาณหนึ่งนะครับประมาณตามที่คุณใช้นะครับอ๋อบอกก่อนว่าเทใส่ฝ่ามืออย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องเทใส่ที่หลังมือเหมือนกับปกติที่ทำกันเนาะเทใส่ฝ่ามืออย่างนี้ไปเลยนะฮะเสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณเนี่ยทำการใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับใช้ฝ่ามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยประกบไปแบบนี้ครับแล้วก็ถูวนไปครับเหมือนกับเป็นการวอร์มรองพื้นเนาะแล้วก็ทำให้รองพื้นเนี่ย เต็มฝ่ามือของเรานะครับบนนิ้วด้วยนะฮะให้มันแบบว่าเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่คุณควรจะทำต่อไปนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับก็คือทาลงไปบนผิวของเราเลยครับทาเหมือนกับเป็นสกินแคร์ตัวหนึ่งเลยครับทุกคนอย่างนี้เลยครับ ทาลงไปอย่างนี้เลยนะฮะหน้าผากด้วยทุกส่วนเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่พอก็สามารถกดหรือว่าปั๊มออกมาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ทำแบบเดิมเนาะนี่ ชึบให้ดูกันใกล้ๆนะครับ และพอเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ เสร็จแล้วครับ <laughs> คือเป็นเทคนิคที่ง่ายมากนะครับเพราะว่าคือทำแค่นี้ก็คือเสร็จแล้วถือว่าคุณแบบลงรองพื้นเสร็จแล้วสามารถทำขั้นตอนอื่นๆต่อได้เลยลงแป้ง contour bronzer หรือว่าจะแบบเขียนคิ้วนั่นนี่นู่นต่อได้เลยเห็นปะมันง่ายมากแล้วก็เร็วมากนี่เมื่อกี้ที่เราทำกันไปเนี่ยไม่ถึง2นาทีด้วยซ้ำมาทุกคนถึงได้บอกไงว่าเทคนิคนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่หัดแต่งนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่อาจจะต้องการเร่งรีบนิดนึงอะไรเงี้ยด้วยนั่นเองนะครับผมก็แค่นี้เลยหลังจากนี้นะครับสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือเก็บรายละเอียดต่างๆเนาะตามแบบว่าซอกจมูกอย่างนี้หรือว่าตามแบบใต้ตาหรือว่าตามแบบขอบหน้า กรอบหน้านะครับตามแบบขอบขอบปากนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คุณนะครับไปล้างมือหรือว่าไปเช็ดมือให้สะอาดแล้วก็แต่งหน้าขั้นตอนอื่นต่อได้เลยแค่นี้คือเสร็จแล้วครับทุกคนจริงๆเป็นไงครับทุกคนสำหรับเทคนิคแรกในวันนี้นะครับง่ายมากแล้วก็เร็วมากเลยใช่ปะเป็นไงบ้างถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเทคนิคนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับและถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนของคุณด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็สำหรับสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่ามันจะมีเทคนิคอะไรมาใหม่ๆอีกนะครับก็กดติดตามช่องกันแล้วก็กดกระดิ่งรอเอาไว้ได้เลยนะครับยังไงวันนี้แค่ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้าใน Monday Tips นะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ